กราบทักทายสบายดีเด้อ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้ก็มาพบพ้อกับน้องสา สาวลาวเหนืออีกเช่นเก่าเช่นเคยเด้อ ซึ่งวันนี้น้องสาก็มีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจนำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังนำกัน แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้ น้องสาก็ฝาก FC ทุกๆท่านช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแห่งใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะคะ ซึ่งเรื่องราวข่าวสารที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ ก็ได้มีพี่ FC คนไทยท่านหนึ่ง เขาได้ส่งข้อมูลเนี้ยนะคะ มาให้น้องสา ถึงว่าได้เห็นแล้วก็โอ้โห สุดแปลกหูแปลกตา ตื่นหูตื่นตามากเลยนะคะ ถนนของประเทศไทยอีกแล้วนะคะทุกท่าน ซึ่งว่าไม่ได้อวยนะคะทุกท่าน พูดเรื่องจริงค่ะ ถนนหนทางของประเทศไทยยกให้เป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะทุกท่าน ถือว่าสุดยอดมากเลยนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอเนี้ยนะคะ น้องสาก็ขออนุญาตหลายๆเด้อ มาทางช่องของบ่าวต้น Channel ที่น้องสาจะได้เอาคลิปวิดีโอของเขามารีแอคชั่นให้ FC ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมนำกัน ว่าเรื่องราวข่าวสารจะเป็นยังไง พวกเราไปรับชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกัน
หนึ่งได้อ้าย
แล้วทุกคน มาแล้ว มาแล้วทุกคน
โอ้ย แม่เอ้ยนะ บ้าน
เบิ่งเอาพี่น้อง
ในเมืองเมืองหนึ่งได้เลย
มา มาเหมือน
ความรู้สึก อันนี้ใหม่ล่าสุดเลยที่บ่าวต้นบ่าวแจ๊บ
ใหม่ๆกำลังเปิด ยังบ่ฮอดปีได้นี่
เปิดยังก่อสร้างอยู่นะ อ้ายจะเบิ่งที่นี่พุ้นนะ
คานหนึ่งนี่มูลค่าเท่าใด บ่าวโบคือเรียกว่าใหญ่มโหฬารขนาดนี้แท้
ทางเทิงพี่น้อง ทางเทิง ทางเทิงเห็นเนาะ เพิ่นกำลัง
เหมือนเฮามุดเข้ามาในถ้ำเลยเนี่ย
นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของทางด่วนมอเตอร์เวย์ M82
โอ้ นี่ไง
เฮาจะไป ตอนนี้เฮาจะไปถนนพระราม 2 ค่ะ บ่าวแจ๊บ
คันนั้น นี่คือเฮาเว้าน่ะ แบบว่าเฮ็ดงานเมื่อยๆ แล้วก็นึ่งข้าว ตำแจ่ว โอ้ ใส่รถแล้วก็ขับเลาะไปเรื่อยๆนะ แบบว่านี่เนาะ เลาะกรุงเทพมหานคร
แจ่วนี่นะอ้าย
แจ่ว เอาปิ้งหมูปิ้งไก่ไปใส่รถไปพร้อม อยากกินยามใดก็กิน แบบว่าไปเลาะเบิ่งแบบว่าทั่วกรุงเทพมหานคร
คือเอาแนวแซ่บแนวนัว
โอ้ย
ใจเลย ให้อิ่มใจเลย
ให้จุใจให้อิ่มใจเลย ไปถ่ายรูปไว้ เก็บไว้เนาะทุกคน แบบว่าถือแบตสำรองมาจากสองก้อน แบตสำรองนะ
จะฟ้าวเอาเรื่องนั้น ให้เจ้าโฟกัสไปข้างหน้าซะก่อน บ่าวแจ๊บ
โอ้
ยังไงนะ
เฮาสิมุดขึ้นหรือมุดลงนี่
ฮะ เฮาจะมุดลงก่อน
ลงบ่
แม่นอ้าย
เอา
ทางมันเฮ็ดให้บ่าวแจ๊บสับสนกันได้นี่
สับสนแล้วบ่ นี่แหละคือสิ่งมหัศจรรย์ของประเทศไทยอีกหนึ่งผลงาน บ่าวต้นเอ๋ย สะพานที่มีความกว้างที่สุด สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาที่มีความกว้างที่สุด
ทศมาราชัน
ในประเทศไทย แม่น
โอ้
ห่วย เจ้าคือบ่ตื่นเต้น
ใส่เบิ่ง
โอ้ย ยังบ่เห็นเนาะ
เอาไหม เอาไหม บ่าวแจ๊บตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหม
บ่ทันได้เห็นหยังเลยนี่ บ่าวโบบ่ทันได้ชี้บอก
แบบว่านี่
ก่อนหน้าที่เฮามาจะเจอได้บ่ เฮาขึ้นตรงนี้ได้อ้าย
ขึ้นตรงไหน
ตอนไหน
นี่ยังลุ่มนะ เห็นบ่ บนสะพานนั่น เฮาก็ย่างขึ้นไป
โอ้
จื่อบ่ จื่อบ่ เบิ่งกองดินเนี่ย
เจ้ามาสองคนบ่ได้มานำน้องก็บ่จื่อเด้อ
เห็นบ่กองดินเนี่ย เฮาย่างขึ้นหม่องนี้เนี่ย ตอนนั้น หม่องกองดินเนี่ย
เฮาย่างไปทางใดบัดนี้
เฮาย่างขึ้นนี่เด้ นี่บ่อนแดงๆ เนี่ย
โอ้
ข้างในน่ะ เห็นบ่น่ะ นี่ย่างขึ้นมาหม่องนี้อ้าย หม่องนี้
โอ้ย เฮาย่าง เฮามาแต่ดนนะบ่
แม่น
ป้า แบบว่า
ตอนที่เพิ่นเปิดให้ขึ้น
เพิ่นเปิดนะ สะพานพระราม 9 โอ้ 14 กุมภานะทุกคน แบบว่า
เฉลิมฉลองนะ
เออ เป็นครั้งที่ 2 บ่าวต้นมาแล้วทุกคน เป็นครั้งที่ 2 เพราะว่าตอนเปิดบ่าวต้นก็มาได๋
มา
ตอนเปิดบ่าวต้นก็มาได๋ ตอนนั้นบ่าวโบ้ บ่าวนาได๋ ตอนนั้นได๋ บ่าวแจ๊บบ่ได้มา บ่าวแจ๊บยังบ่ได้มาตอนนั้นน่ะ ป้า นี่ทุกคน
นี่แหละคือสิ่งที่อยากให้อ้ายต้น บ่าวต้น บ่าวแจ๊บได้เห็นเด้
สะพานพระราม 9
เห็นบ่บ่าวแจ๊บ
ขึ้นมาตอนนั้น
อ๋อ มันสูงคักแท้บาดนี้
โอ้ย ย่างขึ้นมานั่นคนติด มันก็ม่วนติ คนน่ะติด คนน่ะบ่ได้ย่างเลย ไหลไปเลยคนน่ะ
เจ้าเบิ่งบ่าวแจ๊บ จะมีพญานาคเด้
ว่ามันภูเขาเนาะ
นี่พญานาคนี่ บ่าวโบ้บ่แน่ใจเด้ว่าเป็นปีเกิดของในหลวงรัชกาลที่ 10 บ่เนาะ
นี่แหละ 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 นี่ เฮายืนมาถ่ายรูป
เห็นบ่
เฮายืนถ่ายรูปแล้วนี่ เฮายืนถ่ายรูปแล้วนี่
พระราม 9 โอ้
บ่าวแจ๊บ บ่าวแจ๊บ
อ๋อ บ่าวโบ้งามเด้อ บ่าวโบ้งามอีหลีตัวนี้
ทศมราชัน
ทศมราชัน
แม่น
โอ้ ว่าจะท่องชื่อไว้เนาะ
ชื่อใหม่เป็นสะพานรัชกาลที่ 10 เด้ เพิ่นว่า
โอ้
ทุกคน
ของพ่อหลวงรัชกาลที่ 10 เนาะ
ยามกลางคืนนี่ อันสลิงอันนี้สิเป็นสีทองเด้ ไฟส่องงามขนาดใด เปลี่ยนสีได้เด้ เปลี่ยนสีได้เด้
เคยไปบ่เพิ่นฝั่งนั้นน่ะ
ฝั่งใด
ฝั่งนั้นน่ะ
ยังบ่เคยไป
เตรียมตัวเตรียมใจ จะให้เจ้าเห็นเมืองจุดนี้คือจั่งหลุดออกมาในโลกอีกโลกหนึ่งเด้อ้าย
มาเบิ่งตอนนี้แฮงคักทุกคนเอ้ยเนาะ
บ่าวแจ๊บอย่าฮ้อง
สะพานนี่ยาวแฮงเด้ ขับมาตั้งนานแล้วยัง
นี่คือจุดเริ่มต้นของทางด่วนมอเตอร์เวย์ M82
บ่
ที่จะไปธนบุรีปากท่อ
เริ่มจากตรงนี้ใช่ไหม
นี่บ่าวแจ๊บจะเบิ่งนี่ บ่าวแจ๊บพยายามจะเห็นนี่ บ่าวต้น
นี่มาแล้วทุกคน มาแล้ว มาแล้วทุกคน
โอ้ย โอ้ย แม่เอ้ยนะ บ้านหลุดเข้ามาในเมืองเมืองหนึ่งได้เลย
มา มาเหมือน
ความรู้สึก อันนี้ใหม่ล่าสุดเลยบ่าวต้น บ่าวแจ๊บ
ใหม่ๆ กำลังเปิด ยังบ่ฮอดปีได้นี่
เปิดยังก่อสร้างอยู่นะ อ้ายจะเบิ่งที่นี่พุ้นนะ
สะพานคานหนึ่งนี่มูลค่าเท่าใด บ่าวโบ้ คือเรียกว่าใหญ่มโหฬารขนาดนี้เนี่ย
ทางเทิงพี่น้อง ทางเทิง ทางเทิงเห็นเนาะ เพิ่นกำลัง
เหมือนเฮามุดเข้ามาในถ้ำเลยเนี่ย
นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของทางด่วนมอเตอร์เวย์ M82
โอ้ นี่ไง
เฮาจะไป ตอนนี้เฮาจะไปถนนพระราม 2
แปลว่ากำหนดแล้วเสร็จมื้อใดบ่าวโบ้
โอ้ อันนี้ยังบ่ทันฮู้เด้
เพิ่นบ่มีป้ายบอก นี่ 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 ทุกคน นี่ นี่ เพิ่นประเทศไทยเพิ่นกำลังสร้างอยู่
จักเท่าไหร่
นี่
หมื่นๆ หรือ
เพิ่นกำลังก่อสร้าง
เอาแค่ตอม่ออันเดียวก็โอ้ จักเท่าไหร่แล้ว บ่าวโบ้ จักเรียกกระดอนี่เนี่ย
นั่นลุงเพิ่นก็ก่อสร้างอีกเด้
นี่ได
รถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ ถนนสุขสวัสดิ์
อันนี้เฮาอยู่ชั้น 2 เนาะ อันนี้เพิ่นเฮ็ดชั้นที่ 3 ขึ้นไปเนาะนี่นะ
บาดที่นี่ บาดที่นี่สิพาบ่าวต้นกับบ่าวแจ๊บไปเบิ่งจุดเริ่มต้นเลยเนี่ย ตรงนี้ ของการก่อสร้าง บ่าวโบ้ใช้คำว่า สร้างถนนบนท้องถนนให้เป็นถนน นี่คือประเทศไทย นี่คือไทยแลนด์
ขอบคุณ ขอบคุณบ่าวโบ้ ขอบคุณ ขอบคุณประเทศไทยที่ให้บ่าวต้นเห็นอีกโลกโลกหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ แบบว่าไปอีกชั้นของโลกนะ โลกความเป็นจริง โลกแห่งความเจริญ โลกแห่งความศรีวิไล ป้า นี่
เบิ่งบ่าวต้น
อ๋อ โอ้โห
บ่าวต้นเอ้ย บ่าวแจ๊บ
มิติแห่งความศิวิไลซ์บ่าวโบ้
เพิ่นเอาเงินเอาทองมาแต่ไสกะเดียกะด้อประเทศไทยทุกคน
เจ้าเบิ่งเพิ่นสร้าง
เบิ่งเพิ่นสร้าง เพิ่นเอาเงินมาแต่ไสทุกคน
นี่แหละสิ่งที่อยากให้เจ้าสองคนได้เห็นเด้ บ่าวต้นบ่าวแจ๊บเอ๋ย เพื่อเป็นการเผยแผ่ว่าประเทศไทยของจริงของแท้ เฮ็ดอีหยังต้องอลังการ ต้องยิ่งใหญ่
เออ แม่นอีหลี
นะ ประเทศไทยเพิ่นบ่ได้ขี้โม้ เพิ่นบ่ได้โอ้อวด เพิ่นบ่ได้สร้างมาคือบ่าวต้นว่าเด้ บ่ได้สร้างมาเพื่อโชว์ เพื่อโอ้อวดเด้
แม่น แม่น
สร้างมาใช้งานเด้บ่าวต้น
สร้างมาเพื่อให้ประชาชนแบบว่าสะดวกสบายในการเดินทางไปมา รถบ่ต้องติดเนาะ สร้างแบบว่าให้มีหน้ามีตาแก่สายตาชาวโลกว่าประเทศไทยเพิ่นก็พัฒนาแบบว่าบ่ด้อยหน้ากับต่างชาติคือกัน ทุกคน นี่เพิ่นกำลังสร้าง กำลังพัฒนา บ่าวต้นเชื่อว่าอีก 10 ปีข้างหน้าเนาะ ประเทศไทยก็สิไปอีกระดับหนึ่ง อีกระดับ
โฉมหน้า
A บวกๆ เลยเนาะ
เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เนาะ
แม่น
ความเจริญ
ประเทศไทยเพิ่นสร้างขึ้นมานี่ เพิ่นบ่ได้โฆษณา เพิ่นบ่ได้โอ้อวดเด้
เนาะ
เงียบๆ
ประเทศไทยเพิ่นคือฮู้
เงียบๆ
บางเทื่อเฮาบ่ฮู้เจ้าเพิ่นสร้างหยังบ่อนใดตอนใดเนาะ
เพิ่นฮู้ก็ย้อนว่าคนมาเว้ากันเล่าปากต่อปาก เฮ็ดให้คนอยากมาเด้
โอ้ย เบิ่งแน่ทุกคนเนาะ มีภาษาไทย ภาษาอังกฤษ นี่ต่างชาติมาก็ต้องอ่านภาษาอังกฤษ อ่านภาษาไทยบ่ได้ทุกคน
สงกรานต์นี่แหละจะได้พาพ่อมาเลาะเบิ่งกรุงเทพฯ เห็นความเจริญแท้ๆ แบบนี้
สงกรานต์นี่พ่อสิมาบ่เฮ้ย
สงกรานต์น่ะว่าตั้งใจขนาดเลย
เออ
พ่อลาวอยากเห็นกรุงเทพฯ ลาวอยากเห็น
เออ ให้ลาวมานี่เบิ่งสะพานพระราม 9 อันทศมราชันนี่เด้อ
อย่าลาวตกใจ
อย่าลาวตกใจอีก เบิ่งคักแน่ได้ เบิ่งมันต้องเช็คซะก่อนเพื่อนว่าเป็นโรคหัวใจบ่ ต้องเช็คพ่อก่อนว่าเป็นโรคหัวใจบ่ แบบว่า
ว่าหักใจลาวอยากมาขนาด ลาวห้าวขนาด
เออ
เว้าพื้นกรุงเทพฯ เว้าพื้นทะเล
บ่าวแจ๊บสิพาพ่อมาติ
บ่าวแจ๊บสิพาพ่อมาได
โอ้ย พ่อมันกล้ามาบ่
นั่นแหละ อย่าว่าเห็นแบบว่า
ลาวอยากมาขนาด
ให้ลาวถ่ายรูปไว้เด้อเฮ้ยเด้อ ให้ลาวถ่ายรูปไว้ ไปเล่าสู่เพื่อนสู่หมู่สู่หยังเพิ่นฟัง
บ่าวต้น ขอเบรกจักหน่อย ยังบ่ทันสิ้นสุดบ่าวต้น
ยังบ่
เอ้า ป๊า
เห็นว่าเพิ่น
ทางหน้า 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 มาอีกแล้วเพื่อน
อันนี้ไหน
ทางหน้า
แม่น เพิ่นจ้าง เพิ่นสร้างรถไฟฟ้ามาเชื่อมต่อกับจุดนี้และนี่คือมอเตอร์เวย์ M82 เจ้าเบิ่งเนี่ย
อันนี้เนาะ เขาว่ามอเตอร์เวย์ M82
อันนี้ไหน
อ๋อ นี่แหละ เพื่อนทางเทิง ทางเทิงเพื่อน ทางเทิง พูน พูน พูน
เทียนบ้านแพ้ว เจ้าเบิ่งนี่ เจ้าเบิ่งนี่
สร้างใหญ่ สร้างกว้าง สร้างแบบโบราณเนาะเพื่อนเนาะนี่
อ๋อ โธ่
สุดยอดเลยทุกคนเอ้ย
สุดยอดบ่ สุดยอด
นี่ นี่ มามุมนี้ มามุมนี้ โอ้ย ก็อยากบอกอีกคำหนึ่ง ขอบคุณ ขอบคุณประเทศไทยเนาะ
โอ้โห
ที่ให้บ่าวต้นเห็นอีก
พิลึก พิลึกบ่โบ้
เปลือกโลกหนึ่งเนาะ บ่าวต้นขออนุญาตว่าเปลือกโลกเลย
นี่ก็หลุดมาอีกโลกหนึ่งนะบ่าวแจ๊บเนาะ
เปลือกโลกนะ บ่าวต้นว่าขอหลุดไปอีกเปลือกโลกหนึ่งนะ
เจ้าเบิ่ง เจ้าเบิ่งอะบ่าวแจ๊บเอ้ย
มาเชื่อมหนึ่ง สอง สาม ซ้อนกันไว้อีกแล้วบัดนี้
เอ้า บ่าวแจ๊บขอคำคมเนี่ย
คำคมเลยบ่โบ้
เอ้า คันบ่ออกจากบ้านก็บ่เห็นด่านนอกแดนไกล พี่น้องเอ้ยนี่นะ
คันบ่ออกจากบ้านบ่เห็นด่านแดนไกล คันบ่ไปหาเฮียนบ่มี บ่ฮอดมีความฮู้ เป็นคำคมของบ้านบ่าวแจ๊บเนาะ เป็นคำพังเพยพี่น้อง
อธิบายว่าถ้าเฮาอยู่ในกรอบ อยู่ในกะลา บ่าวต้น
บ่ฮู้จัก
เฮาก็สิบ่เห็น
บ่ฮู้จัก ต้องเปิดโลกทุกคน ขนาดบ่าวต้นมาอยู่ประเทศไทยก็เกือบ 20 ปีนะ บ่าวต้นยังบ่ฮู้เลยว่าเพิ่นสร้างถนนอยู่พื้นที่นี่แบบว่าอลังการขนาดนี้ทุกคน ถ้าบ่าวต้นอยู่แต่นนทบุรีก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นมีทางด่วนหรือว่ามีทางยกระดับ
เพื่อน อย่าลืมแพนกล้องไปดู งามอีหลีนี่
ก็สุดยอดจังว่า
อ๋อ เสาต้นหนึ่งจะว่าจักล้าน บ่าวต้น บ่าวแจ๊บ
โอ้ ยอมเลย
สร้างบ้านเป็นหลังเลยเด้ บ่าวแจ๊บ
สำหรับคนที่แบบว่าบ่ฮู้บ่ออกจากบ้านเนาะทุกคน กะบ่าวต้นขอแนะนำให้เข้า Google เนาะ Google ไทยนี่แหละ พิมพ์เลยว่าประเทศไทยเพิ่นสร้างหยังแน่ อยากฮู้หยังแน่ ประเทศไทยเพิ่นสร้างทางด่วนหรือว่ามอเตอร์เวย์สายใดแน่ สร้างรถไฟฟ้าสายใดแน่ ทุกคนฮู้หมดเนาะ ฮู้หมด ขอแค่เปิดโลก ขอแค่เปิดโลกแล้วก็เปิดใจ
สร้างฮอดสมุทรสาครพุ้นเด้ บ่าวแจ๊บ แม่น
โอ้ เบิ่งเอา เบิ่งเอา
สร้างออกไปนอกต่างจังหวัดอีก ทางนี้อีกว่านี่
แม่น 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 เบิ่ง บ่าวแจ๊บเพิ่นสร้างพุ้นน่ะ อ๋อ โธ่ พี่น้องเอ้ยนะ ตอนนี้เราอยู่ในเขตพื้นที่ของท่าข้ามดิ
ท่าข้าม
ถนนพระราม 2 ถนนหมายเลข 35 แม่นบ่เนาะ บ่าวบอกผิดหรือบ่าวถูกเนาะตอนนี้
ทุกคน
เชื่อว่าแม้กระทั่งคนไทยบางคนก็ยังบ่ได้มีโอกาสได้มาเห็น
ยังบ่มีโอกาสได้มาเห็น
หม่องนี้เนาะ เพราะว่าเพิ่นสร้างใหม่เนาะ อันนี้เนาะ
บ่าวต้นก็เชื่ออีกว่าคนไทยบางคนก็อาจสิยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นสร้างถนนแห่งนี้
เพิ่นสร้างใหม่ อันนี้เพิ่นสร้างใหม่ บ่าวแจ๊บก็
แต่ว่าคนฮู้นี่สิหลายกว่าคนบ่ฮู้ได้
อ๋อ แม่นๆ
แม่น
แต่อาจจะบ่ได้มาเห็นนะเพื่อน อาจจะฮู้
ยังมีอีกเลย บ่าวต้น ยังมีอีกเด้ ยังมีอีกเด้ เอ้า ก็ถือว่าฝากไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันพี่น้องเอ๋ยนะ บ่าวต้น บ่าวแจ๊บ บ่าวโบเนาะพี่น้องเนาะ เปิดหูเปิดตา
ประเทศไทย
มายืนยันให้พี่น้อง
ได้เห็น
ได้เห็นความจริงนี่แหละ ประเทศที่กำลังพัฒนา
กำลังพัฒนา
ก็คือมีหลายๆ คนคอมเมนต์ถามว่าเป็นหยังคือมักถ่ายแบบความสวยความงามของประเทศไทย มักย่องประเทศไทย เอ้า อยากถามบ่าวโบ้ บ่าวแจ๊บ เป็นหยังเฮาคือมักถ่าย
ในส่วนตัวก่อนนะ คือบางคนก็บอกว่า เอ้า มุมบ่ดีจะคือบ่ถ่ายแน่ ข้อยจิตใจดี ข้อยจะบอกว่าข้อยนำเสนอในสิ่งดี เพื่อมิตรภาพที่ดี
แม่น
บ่นำเสนอสิ่งที่บ่ดีเพื่อให้สร้างความแตกแยกกันเด้
แม่น
นะ เพราะว่าสิ่งดีก็มีหลายนี่แหละพี่น้องเอ้ยนะ ความชื่นชอบนะ แล้วก็สิ่งที่ตัวเองบ่เคยเห็นบ่เคยมีนะ เมื่อได้มาเห็นสิ่งที่เจริญหูเจริญตา และสิ่งที่เฮาบ่เคยเห็นเนี่ย ประเทศไทยเพิ่นสร้างไว้จังได้ขนาดนี้ได้ยังไง
นี่ เบิ่งนี่
ก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเก็บภาพบรรยากาศไว้
เบิ่งเอา
ครั้งในชีวิตเคยมาก็เพียงเท่านั้นเอง บ่ได้มีเจตนาอื่นใด โอ้ บ่าวต้นเด้ ว่าได้ใด
สำหรับบ่าวต้นนี่เป็นหยังคือมักถ่ายความเจริญความศิวิไลซ์ของประเทศไทย บ้านเฮาบ่มีเนาะ
เออ สั้นๆ น้อยๆ เนาะ
เฮาสั้นๆ น้อยๆ คือเฮาซื้อเสื้อใหม่ เกิบใหม่นี่แหละ ว่าง่ายซะ เฮาก็อยากใส่อวดหมู่แม่นบ่ล่ะ อันนี้เฮามาเห็นแบบความเจริญหูเจริญตา แบบว่าสิ่งที่เฮาบ่เคยมี
โอ้ ก็เลยอยากอวดบ่
เพราะว่าบ่าวต้นบอกตรงๆ เลย บ่าวต้นเกิดมาก็บ่ได้เคยเห็นแบบว่าทางด่วนหรือว่า ทางยกระดับแบบปูคอนกรีต เสาตอม่อราคาหลายล้านบาทขนาดนี้ เห็นแต่งัวแต่ควาย บาดมาเห็นแบบนี้ก็อยากถ่ายทอดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้เห็นนำกันว่าประเทศไทยเพิ่นศรีวิไลไปฮอดขั้นใดแล้วเนาะทุกคน
โอ้
ก็ฝากบอกทุกคนว่าอย่ามีอคติเนาะ ถ้าเพิ่นเห็นเพิ่นมีความศรีวิไลรุ่งเรือง เฮาก็คอยพัฒนาตามหลังเพิ่นไปเรื่อยๆเนาะ คนอื่นได้ดี เฮาก็ถือช่อดอกไม้ไปอวยพรให้เขา อย่าถือขี้งัวไปให้เขาก็แล้วกันเนาะ นี่คือประเทศไทย
จบไปแล้วนะคะทุกท่าน โอ้โห สะพานลอยประเทศไทย สุดยอดมากเลยนะคะทุกท่าน ท้ายเนี้ยนะคะ ถ้าหาก FC ท่านไหนมีความคิดเห็นยังไง ก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์ได้นะคะ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันค่ะ และท้ายเนี้ยนะคะ น้องสาก็ขอขอบใจ FC ที่น่ารักทุกๆท่านที่ให้การติดตามรับชมด้วยดีตลอดมาและตลอดไป ท้ายเนี้ยนะคะ น้องสาก็ฝากช่องของน้องสาสาวลาวเหนือด้วยนะคะ ฝาก FC ทุกๆท่านช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแห่งใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย